กินข้าวยัง
ยังเลยครับ
ฮะ
ยังครับ
ยังอ้าวยังไม่กินข้าวข้าวเช้ากินหรือยังตอนเช้า
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้กิน
ครับ
แล้วเมื่อวานเนี่ยตอนเย็นได้กินข้าวไหม
ยังครับยังไม่ได้กิน
อ้าวอยู่ได้ยังไงไม่กินข้าวแล้วน้ำใครเอามาให้เนี่ยน้ำ
น้ำของ
เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีเลยไหม
ใช่ครับ
เออบ้านอยู่ไหนบ้าน
บ้านไม่มีครับ
อ้าว ไม่มีบ้านอยู่ หานอนตามที่พื้นที่สาธารณะแบบนี้ใช่ไหม
ดูจังไม่ได้นอนแถวข้างถนนครับ
อืม พูดแรงๆได้ไหมหรือว่าไม่ได้กินข้าว
ไม่รู้ครับ
<laughs> ตอนนี้เอาข้าวมากล่องเดียวให้ลุงไปละ
ครับ
ลุงที่นั่งอยู่มุมนู้นน่ะ เดี๋ยวจะให้ตังค์ไปซื้อซื้อเป็นไหม
ซื้ออะไรครับ
ซื้อข้าวกินอ่ะเอาจะเอาตังค์ให้เอาไหม
อ๋อมีแล้วครับตังค์
ตังค์มีแล้วไหนเอามาดูหน่อยขอดูหน่อยที่ตังค์อ่ะ
ครับ
ไหนขอดูหน่อย มีกี่บาท
มีอยู่300 กว่าบาทครับ
300 กว่าบาทเอาถ้าผมเอาให้นี่เอาไหม
ไม่รู้
ถ้าทำไมไม่เอาอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> เอาเก็บไว้ซื้อข้าว
ครับครับ
แล้วได้ตังค์มาใครเอาให้
ก็ นี่แหละครับ ให้น้ำให้ข้าวให้
อ๋อก็มาแบบนี้เอามาให้ใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าผมจะเอาให้อีก100นี่ไม่รับใช่ไหม
ไม่รู้นะครับ
โอ้ไม่รู้อ๋อไม่รู้คือก็คือยังรับอยู่เนาะ
ไม่
<laughs> เอาตังค์มาสักร้อยเนาะเอาสักร้อยเพราะว่าข้าว ซื้อเป็นไหมซื้อข้าวไปกินกินเองนี่ซื้อเป็นไหม
ซื้อได้
อ๋อโอเคเอาตังค์มาแล้วกันผมให้100 บาทนะ
ครับ
ผมจะเดินทางละ
ครับครับครับ
โอเค 100 บาทนะ โอ้เล็บมือขาวสะอาดเลยนี่ <laughs> โอเคนะเดินทางกลับละ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับ